ค่ะ สวัสดีค่ะ ยายปุ๊แชนแนลมาอีกแล้ว มื้อนี้สิมาเฮ็ดหยังสู่กินน้อ ติดตามไปนำกันเลยจ้า มื้อนี้ว่าสิแกงหน่ออ้อยใส่เห็ดจ้า เอา มื้อนี้ว่ามีหยังแหน่ส่วนผสม เบิ่งไปนะพร้อมๆ กันเลยจ้า อันนี้ก็หน่ออ้อยเนาะจ้ะเนาะ หน่ออ้อยต้มแล้ว ต้มแล้วนี่อ่อนๆ จักว่าแม่นแกงหน่ออ้อยบ่ <laughs> อันนี้ก็เห็ดเนาะจ้ะ เห็ดบด แถวบ้านเอิ้นเห็ดบดจ้า แต่ว่าคนไทยก็สิว่าเห็ดกระด้าง เอิ้นได้หลายชื่อคือกันจ้า ส่วนผสมมีหน่ออ้อยแล้วก็เห็ดบด อันนี้เห็ดหูหนูเนาะจ้ะ แถวบ้านเอิ้นเห็ดกระตันเด้อจ้า ถ้าไผบ่ฮู้ก็ว่าเห็ดหูหนูคือกันล่ะนี่ แต่แถวบ้านว่าเห็ดกระตันว่าซั่น <laughs> มาอยู่ไทยก็ว่าเห็ดหูหนูเพิ่นว่า นี่ก็หอมก็คือผักอีตู่เนาะจ้ะ มาเบิ่งพร้อมๆ กันเลยว่าแกงแบบใดแหน่ อ้าว ใส่ส่วนผสมลงไปแล้วจ้า ยอดอ้อยก็ใส่ไปแล้ว ใส่หน่ออ้อย ใส่เห็ดหยังลงไปแล้วเนาะจ้ะนี่ ใส่ไปในหม้อเลย เพราะว่ายอดอ้อยเฮาก็ต้มแล้ว สุกแล้ว รอให้หม้อเดือดเนาะจ้ะ เฮาก็จั่งค่อยปรุง ติดตามไปพร้อมๆ กันเลยจ้า รอหม้อเดือดเนาะ
โอ้ เข้า เข้า
โอ้ พี่น้องเอ้ย เดือดแล้วบัดทีนี้ เดือดแล้วจ้า ปรุงแล้วเด้อ ตอนปรุงก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง เฮ็ดคนเดียว ถ่ายคนเดียวจ้า บ่อันนี้ปานใดดอก ขอโทษขออภัยเด้อ ถ้าออกมาบ่อันนี้ก็ได้นะ เนี่ย ใส่ผักอีตู่ลงไปเลย พี่น้องแค่นี้ล่ะ อ้าว บาดนี้ ไปแซ่บๆ นำกัน ได้หยังกินแลงแน่นอ ทางใดก็ได้ กินพร้อมกันเลยจ้า ทางใดเคยแกงแบบใดก็ถ่ายมาให้ปันกันเบิ่งแหน่เด้อ แบ่งปันความรู้กันแหน่เด้อ จักว่าแกงหน่ออ้อยบ่ หรือว่าแกงเห็ด <laughs> มีหน่อยก็แกงสิล่ะพี่น้อง ไปเทนไปกินนำกันเด้อจ้าเด้อ ไป ไป คลิปนี้ไผติดตามรับชมอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ